วิธีลบเพื่อนใน Facebook นะคะ เพื่อนที่ไม่ได้ใช้งานแล้ว เพื่อนที่ไม่มีการเคลื่อนไหว หรือว่าเขาเปลี่ยนบัญชีใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งบางทีมีการแจ้งเตือนบ่อยๆ ก็ไม่ดีเนาะทั้งที่ว่าเขาไม่ได้ใช้งานแล้วนะคะ ต้องการที่จะลบออกลบง่ายนิดเดียวค่ะ มาดูขั้นตอนพร้อมกันเลยค่ะ
มาดูวิธียกเลิกเป็นเพื่อนกับเพื่อนใน Facebook นะคะ เพื่อนที่ไม่ได้ใช้งานแล้วนะคะ ให้ไปที่โปรไฟล์ของเรานะคะ โปรไฟล์ Facebook ค่ะ จิ้มไปเลย พอจิ้มไปที่โปรไฟล์ Facebook ของเราก็จะเห็นหัวข้อคำว่าเพื่อนนะคะ ที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ ให้จิ้มไปที่เพื่อนเลย แล้วไปที่หัวข้อที่ 2 ค่ะ ตรงกลางนะคะ ช่องที่ 2 นะคะ เพื่อนของคุณนะคะ ให้จิ้มไปตรงช่องเพื่อนของคุณ จิ้มเข้าไปเลย แล้วเลื่อนไปดูเพื่อนที่ไม่ได้ใช้งาน Facebook บัญชีนี้แล้วนะคะ ให้ลบหรือว่ายกเลิกการเป็นเพื่อนออกนะคะ ตัวอย่างที่เราจะลบเพื่อนนะคะ ให้จิ้มไปที่ 3 เม็ดด้านข้างนะคะ เห็นไหมคะ 3 เม็ด 3 จุดนี้เลย จิ้มไปที่ 3 จุดตรงนี้นะคะ ก็จะขึ้นมา เลิกเป็นเพื่อนนะคะ กับชื่อนี้นะคะ อย่างเฟซนี้เขาไม่ได้ใช้งานนานแล้วเนี่ยไม่มีการเคลื่อนไหวแล้วนะคะ 3-4 ปีแล้วอย่างเงี้ยยกเลิกนะคะ เพราะว่าเพื่อนไม่ได้ใช้แล้วนะคะ กดยกเลิกค่ะ นี่นะคะ เลิกเป็นเพื่อนกับชื่อนี้นะคะ คุณแน่ใจใช่หรือไม่ต้องการแน่ใจก็คือยืนยันเลยนะคะ กดยืนยันได้เลย นี่นะคะ บางทีวันเกิดหรืออะไรก็จะแจ้งเตือน ซึ่งเขาไม่ได้ใช้งานนานแล้วนะคะ ไม่มีการเคลื่อนไหว อันนี้คือเรากดยกเลิกได้นะคะ ง่ายๆ แค่นี้เอง
วิธีลบเพื่อนใน Facebook นะคะ ง่ายๆ ตามขั้นตอนที่หยกถ่ายให้ดูเลยนะคะจำไว้ว่าเขาใช้บัญชีไหนจะดีกว่า ดีกว่าทักไปแล้วเขาไม่ตอบจะหาว่าเพื่อนงอนไม่ได้นะ เพราะว่าบัญชีนี้ไม่ได้ใช้งานแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ